ครับ สวัสดีครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าดูยังไงว่าดินดีหรือดินไม่ดีนะครับ รากเดินดี รากเดินไม่ดี นะ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ถอดกระถางดู นะครับ ดูรากของเขานะครับ ถ้าแบบนี้เนาะ รากยังสาน กัน สภาพรากก็คือยังขาว อยู่นะครับ ดินค่อนข้างจะเบานะครับ ไม่เละ นะยังเป็นเห็นเห็นเป็นตัวใบก้ามปูอยู่ อย่างเงี้ยถือว่าดินอยู่ในสภาพดี นะครับ ถ้าเรามือบีบบีบอะไรก็จะไม่ค่อยแตก นะครับ ค่อนข้างเบา อย่างนี้ก็สามารถลงปลูกได้เลย ไม่ต้องบีบออก นะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้รากเขาสะเทือน นะครับ ต้นก็จะโตต่อได้ นะดูต้นนี้ลูกใคร ต้นนี้ลูกเงินพันล้านกับหยกมรกตนะครับ เงินพันล้านก็เป็นไม้ ขึ้นห้างครับของพี่เจี๊ยบสวนอิ่มบุญ นะครับ หยกมรกตก็เป็นไม้เขียวนะครับ ไม้เหลืองเขียวขอบเขียวลึกๆ ก็อันนี้ได้ลำเริ่มเลย แต่ไม่มีกิ่งนะแต่มีตากิ่งเยอะ ก็ลูกไม้เปลี่ยนใส่กระถางนะครับ พร้อมลุยครับผม เป็นอาการของดินแน่นนะครับ ดินแน่นรากจะไม่ค่อยเจริญเนาะ ตอนเช็ดไม้ก็จะดู โอเคใช้มือเดียว โอกาสอนาคตอีกหน่อยนะเขาก็จะเป็น รากเน่าได้ง่ายนะครับ ก็ตอนนี้ก็ พยายาม เอาดินที่แน่นออกไปนะครับ นี้เพิ่งเปลี่ยนได้ประมาณ สี่เดือน นะครับก็จะเหลือประมาณนี้ ตัวดินที่ใช้ก็จะเป็นดิน ใบก้ามปูผสมมะพร้าวสับนะครับ อัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง อย่างนี้ โอเคนะครับ ครับ ต้นนี้ก็ ลูกไม้รากแก้วเนาะ ดูดินมันค่อนข้างจะแน่น ครับเดี๋ยว ได้เวลาเปลี่ยนกระถาง มีสัตว์ประหลาด เล็กน้อย นะครับ มีสัตว์ประหลาด เนาะ ไข่หรือเชื้อราอะไรไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ต้องเคาะออก แล้วก็อย่าเคาะที่ ดินใหม่ที่เราผสมนะ ให้ แยกมาเคาะต่างหาก นะครับ แล้วก็ทิ้ง ดินอย่างนี้ไม่โอเคแล้ว นะครับ มันเหมือนกับมีไข่หรือเชื้อราสปอร์อะไรสักอย่างนึงเนี่ย ไม่ค่อยดีแล้ว มีป้ายชื่อ ก็พอพอดูได้ ดูชื่อหน่อยสิ ลูกหลานใคร ลูกยอดเยี่ยมกับเสริมสุข นะครับ ไม้ ผสมเมื่อวันที่ สองมกราคมหกสี่ เชื้อสายยอดเยี่ยมกับเสริมสุขของ ลุงแฝน นะครับ ไม้เหนือ โอเค